ครับ อันนี้ thongkhun channel นะครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิปรีวิวนะครับ ของอาหารนะครับ อันนี้คือร้านลับ ร้านเด็ด ร้านอร่อย ที่อยุธยานะครับ อาจิวอาหารตามสั่ง search Google Map มาได้เลยนะครับ อันนี้เป็นเมนู signature ของเขาคือหมูมะกรูดนะครับ น่ากินมาก
นี่ไง หันมาเลย
นี่
อืม
อ้าม
<laughs> ลูก
อันนี้คือเมนูผัดไทย
ผัดไทยลูก
นะครับ ผัดไทยนะ เดี๋ยวผมกินเองนะ อ่า บีบมะนาวนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขอกินก่อนนะครับ มา มากินกันนะครับ อุ้ย กินกัน กินตรงไหนดี
สั่งไปพี่ยังถามเขาได้สั่งไปกี่อย่างเผื่อพี่จะสั่งเพิ่มเขาจะทำเลยแต่อร่อยนะนี่พี่อร่อย
ไม่เห็นนะ นี่ อู้ควันขึ้นเลย อืม
อ๋อยังลูกมีจบการรีวิวอะ
น้องบอกเขาอร่อย
ผัดไทยก็อร่อยนะทุกคนอันนี้ผมสั่งมาของผม อร่อยมาก
กินละไม่กินกล้วยกันนะ
เอาเอาน้ำอะไรแม่
อันนี้หมูก็มะกรูด
มีมีน้ำอะไรบ้างนะคะ
คุณถ่ายรูปได้ไหมคุณขอถ่ายรูปหน่อย
อร่อยมาก อร่อยไหมครับ หมูมะกรูด
อร่อยมากอร่อยมาก
อร่อย
อร่อยมากหมูมะกรูด
โอเค
เล่น TikTok อยู่
จบแค่นี้นะครับ
ของเขาวิ่งมาไทยเลย
เดี๋ยว มาต่อใหม่ อี พี หน้าครับ